ก็ต้องบอกเลยว่าแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีนะคะกำลังร้อนระอุต่อเนื่องค่ะหลังผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายคนนะคะออกมาแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวประเทศเกาหลีถึงประเด็นพฤติกรรมและก็ดุลพินิจในการพิจารณานักท่องเที่ยวไทยให้ผ่านเข้าประเทศเกาหลี ซึ่งการส่งตัวกลับไทยด้วยเหตุผลต่างๆ รวมถึงเหตุผลมาสี่ครั้งยังเที่ยวไม่พอใจอีกหรอ แต่ทว่าล่าสุดค่ะกระแสไวรัลในโลกออนไลน์นะคะกำลังฮือฮากันสนั่นค่ะ หลังมีผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์หรือว่า X นะคะรายหนึ่งออกมาแชร์ประเด็นที่นักร้องลูกทุ่งเนี่ยไม่ผ่านตม.เกาหลีเมื่อเช้านี้ เพราะโกหกว่าไปเที่ยว แต่จริงๆมีคอนเสิร์ตเท่านั้นไม่พอนะคะ ยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าตัวเองดังและเพิ่งได้รับรางวัลมาค่ะงานนี้นะคะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างยิ่งค่ะ เพราะหลายๆคนนะคะก็เพิ่งพูดดุลพินิจของตม.เกาหลีว่าทำไมคนที่ตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ตแต่งตัวดีฐานะดีถึงไม่ผ่าน ซึ่งมีการจวกย้ำนะคะว่าก็เป็นเพราะมีคนที่ไปทำงานแต่ไม่ขอใบอนุญาตหลายคนคิดว่าไปไม่กี่วันทำคนตั้งใจไปเที่ยวเนี่ยเดือดร้อนค่ะ จนเกิดการตั้งคำถามนะคะว่าเมื่อไหร่ผู้ที่มีงานทั้งงานคอนเสิร์ตและก็งานอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ จะขอวีซ่าการทำงานหรือใบอนุญาตทำงานอย่างถูกกฎหมายสักทีเพราะการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีด้วยการไปทำงานเนี่ยไม่สามารถเดินทางด้วยฟรีวีซ่าได้ ซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่ต่างกับการแอบลักลอบทำงาน หรือที่หลายคนเรียกว่าผีน้อยค่ะ ชาวเน็ตต่างคาดเดาต่างๆนานานะคะว่านักร้องลูกทุ่งคนดังกล่าวนี่คือใครกันแน่ แต่มีการเฉลยตามการประกาศของร้านที่จ้างนักร้องลูกทุ่งแล้วว่า เป็นนักร้องลูกทุ่งอักษรย่อจอจาน ที่มีผู้ติดตาม TikTok หนึ่งจุดสี่ ล้านคน แถมมียอดรับชมมิวสิกวิดีโอใน YouTube มากกว่า ห้าสิบสาม ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้นะคะจากดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะก็มีผู้ใช้บัญชี Twitter เนี่ยหรือว่า X รายหนึ่งนะคะออกมาแชร์ประสบการณ์สุดสะเทือนใจ ที่ตนเองต้องเจอกับปัญหาการติดตม.เกาหลีค่ะ โดยหนุ่มคนดังกล่าวนะคะก็ได้โพสต์ข้อความที่ว่า แฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีไม่มีใครอยากทำให้ไอดอลร้องไห้หรือว่าเสียใจหรอกแต่ดูตม.เกาหลีทำกับคนไทยแบบนี้สิ บอกไอดอลเนี่ยบอกเพื่อนที่เกามีแต่คนตกใจว่าทำขนาดนี้เลยเหรอเหยียดคนไทยเหมือนไม่ใช่คน เคยไปประเทศอื่นยังไม่เคยเจอแบบนี้ บอกเลยเสียความรู้สึกกับคนเกาหลีไม่อยากจะติ่งละ พร้อมกับแนบคลิปวิดีโอกิจกรรมคอนไซต์กับไอดอลเกาหลีนะคะยูบินวง Oh My Girl นะคะโดยในคลิปนะคะแฟนคลับคนดังกล่าวพยายามอธิบายให้ไอดอลสาวฟังเล่าทั้งน้ำตาถึงสาเหตุที่ตนเนี่ยไม่สามารถไปร่วมกิจกรรมแฟนมีตที่เกาหลีได้ สาเหตุเป็นเพราะว่าตนเองมีปัญหาติดตม.ไม่สามารถเข้าประเทศเกาหลีได้ ทั้งยังโดนกดดันให้กลับประเทศไทยทำเอาไอดอลสาวนะคะถึงกับช็อกหนักมาก และแสดงความเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ โดยหนุ่มคนดังกล่าวนะคะเผยว่าตนเตรียมตัวไปร่วมกิจกรรมแฟนมีตที่เกาหลีมานานแล้ว เตรียมเอกสารอย่างดีแถมยังขอวีซ่าล่วงหน้าถึงหนึ่งเดือน มีแผนการเดินทางมีตั๋วไปกลับ และเอกสารสำคัญทุกอย่าง แต่ด้วยค่าเดินทางแพงจึงเลือกต่อเครื่องที่เวียดนาม ไม่ได้บินตรงจากเชียงใหม่เกาหลี ซึ่งทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกตัวเข้าห้องเย็นค่ะ หนุ่มคนดังกล่าวนะคะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แต่ทางเจ้าหน้าที่ของเกาหลีนะคะแทบจะพูดสื่อสารอังกฤษไม่ได้เลยนะคะเมื่อคุยกับล่ามหนุ่มคนดังกล่าวแจ้งว่าตนจะไปร่วมงานแฟนมีตที่เกาหลีพร้อมโชว์หลักฐานการซื้ออัลบั้มเพื่อลุ้นเข้าร่วมกิจกรรม โดยจะประกาศผลวันถัดไปค่ะ ให้ล่ามดูทางมือถือแต่ทางล่ามกลับตอบว่าใครๆก็ซื้ออัลบั้มได้คุณ และยังสอบถามหาบัตรเข้างาน โดยแฟนคลับหนุ่มอธิบายไปว่าผลเข้าร่วมงานเนี่ยจะประกาศวันพรุ่งนี้ แต่สถานที่จัดงานเป็นงานเปิด แม้จะไม่ได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถยืนดูจากภายนอกได้ แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะคะแม้ว่าหนุ่มคนดังกล่าวค่ะจะอธิบายอย่างไร ฝั่งตรงข้ามก็ไม่รับฟังค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะล่ามยังตะคอกใส่เขาอีกด้วย สุดท้ายนะคะทางตมของเกาหลีค่ะแจ้งไม่อนุญาตให้เข้าประเทศ ก่อนจะเชิญตัวแฟนคลับคนดังกล่าวนะคะเข้าห้องพักคอย โดยหนุ่มคนดังกล่าวนะคะเผยว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตัวกับตนเนี่ยแย่มาก บีบบังคับไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำจนกว่าหนุ่มคนดังกล่าวจะยอมเซ็นยินยอมกลับประเทศค่ะ โดยหนุ่มคนดังกล่าวนะคะยืนยันตั้งใจว่าจะอดทนรอถึงพรุ่งนี้จนผลประกาศเข้าร่วมกิจกรรมแฟนมีตออก ถ้าไม่มีรายชื่อตนจะยอมกลับประเทศ ซ้ำหนักนะคะมีเจ้าหน้าที่พยายามพูดหว่านล้อมให้จ่ายเงินใต้โต๊ะอีกด้วย อย่างไรก็ดีค่ะสุดท้ายหนุ่มคนดังกล่าวนะคะต้องยอมกลับประเทศไทยค่ะ เมื่อประกาศผลกิจกรรมลุ้นเข้าร่วมแฟนมีตและแฟนไซน์ออกมานะคะปรากฏว่ามีรายชื่อของหนุ่มคนดังกล่าวได้เข้างานจริงๆทำให้เขาตัดสินใจจองตั๋วไปเกาหลีอีกครั้งค่ะทว่าเมื่อพยายามจองตั๋วไปเกาหลีในครั้งนี้นะคะกลับไม่สามารถเช็คอินได้นะแม้จะได้ค่าเดินทางคืนนะคะแต่หนุ่มคนดังกล่าวก็เผยว่าเสียใจและก็เสียความรู้สึกมากเพราะว่าตนเนี่ยตั้งใจเตรียมเอกสารทุกอย่างเป็นอย่างดีค่ะเมื่อศิลปินไอดอลสาวได้ฟังนะคะก็เรียกได้ว่าบีบหัวใจหนักมากถึงกับช็อกและก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
아, 아, 혹시
Yes, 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 yes. Yesterday I have I have to meet you in Jump Up Fansign. Yesterday, yes, but
Yesterday.
but but I can't go. I go to Korea. But
진짜요?
yes, but immigration send send me back to Thailand. I yes, I I tell I tell them I have visa. I I want I want to meet. Oh my girl, I want to meet you Bin. But but they don't believe in me. I I want to send this this gift to you in in person, but but I can't. Yes, yes, I I have I have many gift for for you, but but I can't send you now. Yes, I I I do I do many things, but but I can't. Yes, yes, this this too.
와, so cute.
Yeah. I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  don't know what to do. I they they don't believe in me. I I I have paper, I have visa, but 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 they want to send me only. I I book I booking to to back to Korea, but but I can't go.
Sorry. 아, 어떡해.
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะจะจบลงยังไง ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ